วันนี้พาทุกคนมาเตรียมผิวกับเตยตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนที่เตยทำในช่วงนี้นะคะ จะเป็น cleansing set ของ
Infinite Cyberwhite
เริ่มจากโฟมล้างหน้าก่อนเลย ตัวนี้คือ Brightening Foaming Cleanser ซึ่งเนื้อโฟมของเขาว่าจะมีความนุ่มมาก ๆ เลยค่ะ หอมแบบคุณหญิงคุณนาย เป็นตัวที่ช่วยทั้งทำความสะอาด แล้วก็บำรุงผิวได้ล้ำลึก ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส หลังล้างหน้าเนี่ยก็ไม่แห้งตึงเลยนะคะ ให้ดูเนื้อโฟมใกล้ ๆ เขามีความพรีเมียมมาก ๆ ล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็ต้องใช้โทนเนอร์ เป็น Brightening and Detoxifying Toner ใช้น้องเขากับสำลีนะ ก็จะทำให้ผิวสะอาดขึ้นไปอีก นอกจากที่จะทำให้ผิวสะอาดแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนต่างๆ ด้วยกลิ่นโทนเนอร์จะเป็นเย็นๆ ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าเลย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมี Nano Brightening Complex เป็นเทคโนโลยีที่ค้นคว้าโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ มีโมเลกุลเล็กขนาดนาโน ดังนั้นน้องทั้งสองคนนี้ก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก เขามีความอ่อนโยน แล้วสินค้าทั้งสองตัวนี้เป็นยูนิเซ็กก็คือคุณแฟนเนี่ยมาแย่งใช้ตลอด แล้วตอนนี้ cleansing set เขาลดราคาพิเศษอยู่นะคะทุกคน แถมตัวนี้มาให้ด้วย เป็น ซี ซี ครีมนะ ปกติขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เนียนมากๆเลย มีกันแดดถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก รีบตามตามก่อนหมดโปรนะคะทุกคน และช่วงนี้สินค้าลอกเลียนแบบเยอะมาก เดี๋ยวเตยปักตะกร้าร้านให้นะคะ